สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เลมอนไลฟ์อีกรอบนะคะ เพราะว่า รอบเมื่อกี้ <laughs> ตัดไปแล้ว เดี๋ยวเริ่มไลฟ์ใหม่เพราะว่า เพราะว่าเมื่อกี้เสียงสะท้อนนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเขากำลังเล่น บานาน่าโบ๊ทกันค่ะ สนุกกันใหญ่เลยค่ะ เพื่อนๆมาทักทายกันได้นะคะ มีต้นไม้ร่มรื่นเลยค่ะที่หาดทรายแก้ว ให้เรานั่งเล่นสบายๆ มีศาลาให้นั่งพักนะคะ นั่งกินข้าวกันที่ศาลาได้ แล้วเขาก็มีเก้าอี้ให้เช่านะคะ ตัวละสามสิบบาท เก้าอี้ตัวใหญ่นะคะ นั่งสบายสบาย หาดทรายแก้วค่ะเพื่อนๆ เนี่ยต้นมะขามต้นใหญ่มาก แล้วเขาก็มีเนี่ยค่ะเพื่อนๆ บังกะโลให้เช่าคนไหนที่อยากจะมานอน ก็มาเช่ามานอนพักที่นี่ได้นะคะ ต้นมะขาม ต้นใหญ่มาก พาเพื่อนๆเดินชมบรรยากาศนะคะ แล้วก็เนี่ยเป็นร้านกาแฟค่ะเพื่อนๆ ร้านกาแฟสด แล้วก็มีร้านนวดไทยค่ะ ร้านนวดไทย ผ่อนคลายนะคะ นวดผ่อนคลาย แล้วก็จะมี เรือคายักให้เช่านะคะ มีเรือคายักให้เช่าด้วยค่ะ ตอนนี้จะเย็นแล้ว นักท่องเที่ยวก็เริ่มเดินทางกลับกันแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ <chuckles> <chuckles> นอนหลับสบายเลย ฮะ ดุไหมเนี่ย ดุไหม <chuckles> ไม่เข้าใกล้ดีกว่าเนาะ พาเพื่อนๆเดินลงทะเลดีกว่า ต้นไม้ใหญ่มาก ตรงนี้ก็จะมีให้เรา นั่งเล่นนะคะ <laughs> บรรยากาศ บางคนเล่นเล่นเสร็จเขาก็จะเอาเรือคายักกลับมาคืนไว้นะคะ สีสันสวยงามมากเลยค่ะ เรือคายัก เราลงทะเลกันดีกว่าเนาะ เพื่อนๆ ทักทายมาได้นะคะ ได้ยินเสียงหรือเปล่าเนาะ เมื่อกี้น้องดมบอกว่าเสียงสะท้อน แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นไงบ้างเสียงดีขึ้นหรือยังไม่รู้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <coughs> หาดทรายขาว สวยมากเลยค่ะทรายละเอียดมากค่ะ ทรายละเอียดมากเลยค่ะ มาเดินเที่ยวไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะมีให้นั่งเล่นเหมือนกันนะคะ อืม เลมอนไม่ได้นั่ง <laughs> ก็เลย เก็บภาพบรรยากาศนะคะ พาเพื่อนๆมาเดินเล่นไปด้วยกันเนาะ ทะเลสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เข้ามาทักทายกันได้นะคะ ลูกดมหายไปไหนแล้วเนาะลูกดม นะคะเป็นร้านอาหาร ร้านอาหารก็มีทุกอย่างเลยค่ะ มีเมนูให้เราเลือกทุกอย่างเลยค่ะ หลายอย่างมาก มีไอศกรีม มีอาหารตามสั่ง มีซีฟู้ดนะคะ ตรงโน้นก็จะเป็นร้านอาหารอีกร้านหนึ่งนะคะ อีกจุดหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาเดินเล่นไปด้วยกันค่ะ ว่างๆก็ทักทายกันมาได้นะคะ ไม่รู้เสียงยังสะท้อนหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือเพื่อนๆได้ยินเสียงหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> มีโลมาหาดทรายแก้วค่ะ เนี่ยป้ายหาดทรายแก้ว โลมาน่ารักเชียวค่ะ ธรรมชาติสวยงาม สะอาดตา มากเลยค่ะ หาดที่นี่หาดทรายแก้วนี่สวยงาม หาดทรายขาวทะเลสวย ท้องฟ้าสดใส เสียงนกนะคะ มีนกบิน มาทักทายกันด้วยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวสักพักเลมอนก็จะลงไลฟ์แล้วค่ะ พาเพื่อนๆเดินชมบรรยากาศอีกเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชม ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงเลมอนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า จะว่ามือใหม่หรือเปล่าก็มือใหม่ <laughs> จะเก่าหรือเปล่าก็มือเก่า ยังไม่ค่อยได้ อ่า ชำนาญเท่าไหร่ แต่ก็ เห็นบรรยากาศสวยๆก็เลยอยากพาเพื่อนๆชมกันนะคะ แม้ว่าจะทำไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ แต่ก็อยากพาเพื่อนๆชมไปด้วยกันค่ะ เนี่ยค่ะ ร้านอาหารร้านอีกร้านหนึ่งนะคะ เป็นซีฟู้ด มีอาหารทุกอย่างเลยค่ะ ขอบคุณหนึ่งไลค์นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ถึงแม้บางครั้งเพื่อนๆจะไม่ได้เข้ามาทักทายก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็เข้ามาชมก็ได้ค่ะ พอดีก็ถ้าเพื่อนๆไม่ไม่ว่างนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆว่างก็เข้ามาทักทายกันได้นะคะ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงเลมอนหรือเปล่า เนี่ยค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ร้านอาหารจุดหนึ่งนะคะ ตรงนี้ร้านหนึ่งนะคะ แล้วก็มีอาหารให้เลือกทุกอย่างเลยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำสะอาดสะอ้านค่ะ อีกจุดนี้ก็จะเป็นร้านอาหารเหมือนกันนะคะ ก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งนะคะ สบายๆนั่งกินไป ชมทะเลไปนะคะตรงนี้ก็จะมีมุมถ่ายรูปด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่ก่อนช่วงก่อนก็จะมีดอกไม้ขึ้นเต็มเลยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเป็นรูปหัวใจค่ะเพื่อนๆ เป็นรูปหัวใจสำหรับนั่งถ่ายรูป แต่ก่อนจะเป็นดอกไม้เยอะแยะเลยค่ะ ช่วงนี้อาจจะไม่ใช่หน้าของเขานะคะ ดอกไม้ก็เลยไม่เยอะ มันก็จะเป็นดอก ดอกทองอุไรนะคะ สีสันสวยงาม ต้นไม้ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ทั้งนั้นเลยค่ะ ให้ร่มเงา นั่งสบายๆ คนไหนอยากปูเสื่อนั่งก็ปูเสื่อ คนไหนอยากเช่าเก้าอี้มานั่งก็เช่านะคะ แบบชิลๆสบายๆ ก็จะมีทางเดินเท้า ทำไว้สวยงามสะอาดสะอ้านค่ะ ตรงนั้นก็จะมีบริเวณให้เด็กเด็กเล่นด้วยนะคะ สนามเด็กเล่นเล็กๆ เดี๋ยวพาเพื่อนลงไป ดูทะเล ใกล้ๆกันดีกว่านะคะ น้ำเริ่มลดแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนมาถึงแรกๆนะน้ำขึ้นสูงค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดิน ลงทะเลนะคะ ชมทะเล ใกล้ๆด้วยกันค่ะ คนไหนชอบนอนตากแดดก็ปูเสื่อ นอนอาบแดดนะคะ เนี่ยค่ะคือบรรยากาศ ที่หาดทรายแก้วของวันนี้นะคะ ก็มีลงไปเล่นน้ำนะคะ คนไหนชอบเล่นน้ำก็เล่นได้ทั้งวันเลยค่ะ เพราะว่าน้ำน่าเล่นมาก น้ำใสสะอาดมากค่ะ นั่นก็จะเป็นภูเขานะคะ จะมีภูเขาล้อมรอบค่ะ ภูเขาล้อมรอบหาดเลยค่ะ ด้าน ด้าน ด้านนี้นะคะ ทางโน้นก็จะเป็นทะเล กว้างใหญ่ มีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงานะคะ นั่งสบายเลย เพื่อนๆคนไหนถ้ามีเวลาว่างก็มาเที่ยวหาดนี้นะคะ สวยงามมาก นะคะ มาได้ นะคะ โอ้ ใครเนาะทำ อืม สวยค่ะ สวยค่ะ เขาทำ <chuckles> อืม ช่างประดิษฐ์ประดอยนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ปราสาทนะคะ ปราสาทนะคะ ค่ะ สวยเชียวค่ะ อืม เขาใส่ พวกหินเล็กๆด้วย อืม ช่างประดิษฐ์ประดอยจังเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เดี๋ยวสักพักเลมอนก็จะ ลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยค่ะที่เข้ามารับชม ขอบคุณหนึ่งไลค์นะคะที่เป็นกำลังใจให้ เลมอนก็เดี๋ยวไลค์เดี๋ยวลบ <laughs> ก็อย่าว่ากันนะคะบางทีไปถ่าย ไลฟ์ไปเจอแบบเออเขาแบบ ใส่ชุดว่ายน้ำอย่างนี้ค่ะเราก็ให้เกียรติเขาเนาะก็ลบออก ก็เดี๋ยว มันจะแบบไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยเราก็ ก็ลบออกก็ไลฟ์ใหม่ <laughs> อย่าว่ากันนะคะ มือใหม่มือใหม่เพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ สวยงามค่ะ ทรายละเอียดมากค่ะทรายละเอียดมาก เลมอนก็ถ่ายวนไปวนมานะคะ ถ่าย หามุมสวยๆ <laughs> ถ่ายมุมไหนถ่ายมุมไหนก็สวยค่ะเพราะว่าหาดเขาสวยมาก แต่บางทีก็ขึ้นอยู่กับแสงด้วยนะคะ บางทีแสงแบบ อันนี้ก็ ก็จะเป็นแสงสะท้อน แสงสะท้อนเสียงสะท้อน <laughs> ดู ทรายเขาละเอียดมากเลยค่ะ เลมอนเข้าร่มก่อนนะ <laughs> เดินตากแดด วิวมุมนี้สวยมากค่ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุก อ่า ยอดวิวนะคะ ที่เข้ามาดูนะคะ เก็บเล็กผสมน้อยเนาะ เก็บชั่วโมงอยู่ค่ะเพื่อนๆ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็คาดหวังไหม ก็ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ทำไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าเราเห็นอะไรที่สวยงาม หรือว่าอะไรที่เรารู้สึกว่า เราอยากถ่ายคลิปถ่ายอะไรอย่างนี้ เราก็ทำลงไปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เข้ามา รับชมนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้ ตอนนี้ แบตเตอรี่ก็ต่ำแล้ว <laughs> เลมอนก็พาเพื่อนๆเดิน เที่ยวได้ นะคะ สักพักหนึ่งเนาะ เลมอนไลฟ์มา ยี่สิบห้า นาที เดี๋ยวเลมอนจะขออนุญาตลงลงไลฟ์เลยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ไว้เจอกัน ใหม่นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บายค่ะ